بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาบารมีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักจริงท่านครับ ในเรื่องของเป้าหมายนะครับ ในชีวิตเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับที่จะทำให้เรานั้นประสบความดีความสำเร็จทั้งเรื่องดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ด้วยเหตุนี้เองอิสลามเรานะจึงสอนให้เรานั้นโฟกัสนะครับ ว่าเราทุกคนนั้นจะต้องมีเป้าหมายเน้นว่าเราทุกคนจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะครับอย่าใช้ชีวิตแบบเลื่อนลอยอย่าใช้ชีวิตแบบไร้แก่นสาร เป้าหมายทุกคนที่เป็นผู้ที่ศรัทธาที่เรามีทุกคนนั่นคือเป้าหมายเราคือไปสวรรค์ครับ ไปสวรรค์นะครับผมว่าความเป็นมุสลิมผู้ที่ศรัทธาทุกคนในสิ่งนี้มีทุกคนครับว่าสุดท้ายเราไปสวรรค์นะครับเราจะไปสวรรค์นะครับอันนี้มีทุกคน ครับนั้นมีทุกคนแล้วทำไมเป้าหมายเรามีทุกคนไปสวรรค์แล้วทำไมชีวิตเรายังไม่ประสบความสำเร็จชีวิตเราจึงย่ำอยู่กับที่ ยิ่งไปกว่านั้นครับชีวิตเราหลายๆคนกลับถอยหลังเข้าคลองด้วยซ้ำไปทำไมจึงเป็นแบบนี้ทั้งๆที่ เราก็มีเป้าหมายทุกคนนะครับนั้นพี่น้องครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ฉุดรั้งเราไม่ให้เราได้รับความดีความสุขความสำเร็จเท่าที่ควร นั่นคือ มันยังไม่ชัดพี่น้องครับมันยังไม่ชัด ครับ นั้น ถ้าหากว่าเราจะ ปลดปล่อยความดีพลังความดีความสำเร็จในชีวิตเราก็เพียงแค่ว่าสร้างเป้าหมายที่เรามีอยู่แล้วนั้นให้ชัดวันนี้เรามาคุยกันครับว่าจะทำอย่างไรให้ชัดเป้าหมายให้ชัดนะครับนั้นการสร้างเป้าหมายให้ชัดจึงเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้เรานั้นมีพลังมีแรงบันดาลใจที่ได้รับความดีความสำเร็จบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นนะครับพอท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนว่าให้มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต วะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซาลิยะบุดูนเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามิได้ทรงสร้างยินตนใดหรือสร้างมนุษย์คนใดนอกจากเพื่อให้ได้สักการะได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขามีความรู้สึกตั้งใจรู้นะครับในทิศทางในชีวิตของเขาเกิดมาใช้ พอมีครอบครัวมีชีวิตนะครับเสร็จแล้วตายไปเขาจะรู้ครับว่าตายแล้วไปไหนมีชีวิตไปอยู่เพื่ออะไรยิ่งไปกว่านั้นเขามีความชัดเจนชัดเจนครับ ชัดเจนจนทั้งมันออกมาเป็นความรู้สึกเป็นรูปรสกลิ่นเสียงในความรู้สึกของเขาเลยพี่น้องครับ ใช่ไหมซอฮาบะห์ท่านหนึ่งท่านท่านอานัสบินนัดร ท่านมีความรู้สึกว่าได้กลิ่นสวรรค์ในสงครามอุฮุดท่านกระโจนครับกระโจนเข้าไปในสมรภูมิโดยที่ไม่มีความกลัววิตกกังวลใดๆเลยนะครับเพราะท่านมีความรู้สึกความรู้สึกเป้าหมายที่ท่านมีอยู่นั้นมันอยู่ในระดับนะครับระดับที่ทำให้เกิดทำให้เกิดกลิ่นของสวรรค์ได้เลย นั่นคือในระดับที่ลึกมากเลยซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อท่านฮาริซะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ถามว่ามาซาอัสบะตะยะฮาริซะห์ฮาริซะห์เช้านี้เป็นอย่างไรบ้าง ท่านฮาริซะห์ได้กล่าวว่าอัศบะฮตุมุมินันฮักกอในเช้านี้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นมุสลิมมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงท่านรอซูลถามว่ามันมีเครื่องหมายอะไรไหม ท่านฮาริซะห์ได้กล่าวว่าฉันมีความรู้สึกว่าฉันมีความรู้สึกว่าพอพูดถึงสวรรค์เนี่ย ฉันมีความรู้สึกว่ารู้สึกรู้สึกนะครับ ไม่ได้คิดอย่างเดียวแต่เหมือนว่าเห็นออกมาเป็นความรู้สึกเลยว่าเห็น เห็นชาวสวรรค์นั้นกำลังมีความสุขอยู่ในสวรรค์ พอพูดถึงนรกฉันมีความรู้สึกว่าเห็นชาวนรกนั้นกำลังถูกทรมานอยู่ในนรก นั่นความรู้สึกนะครับเป้าหมายที่มีความชัดเนี่ยมีความเข้มข้นนำมาซึ่งความรู้สึกแบบนั้นเลย พอคนได้แตะระดับนี้พี่น้องครับมันจะทำให้มีพลังมีเป้าหมายมีพลังมีความชัดเจนในเป้าหมายทำให้เขาทำในสิ่งที่ เกิดคุณค่ากับวิถีชีวิตของเราพี่น้องครับเทคนิคในสำคัญเทคนิคสำคัญที่จะทำให้เป้าหมายของเราชัดนั่นคือทำซ้ำบ่อยๆพี่น้องครับ ทำซ้ำบ่อยๆเป็นเรื่องเดียวที่สำคัญมากทำซ้ำบ่อยๆสิ่งนี้ด้วยกับกลไกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาอัลลอฮฺสร้างเรามาให้เรามีจิตสำนึกแล้วก็จิตใต้สำนึกจิตสำนึกเกี่ยวกับมันสมองที่เราเห็นที่เราที่เราเห็นในภาพเพียงภายนอกครับเห็นออกมา นั้นพอเรา ได้ มีจิตสำนึกนะครับรับรู้เรื่องหนึ่งเรื่องใดผ่านสมองเราก็ตามมันก็จะเก็บเอาไว้ ในระดับที่ลึกคือระดับใต้จิตสำนึกนั้นหลักการคือทำยังไงที่จะย้ายครับย้ายสิ่งที่เรารับรู้จากมันสมองเราผ่านตานั้นให้มันเก็บย้ายไปอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกผมกำลังจะบอกนะครับว่า ว่าเป้าหมายที่ชัดนั่นคือเป้าหมายที่อยู่ในระดับลึกระดับจิตใต้สำนึก พอเป้าหมายของเราลึกอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกแล้วมันจะทำงานโดยอัตโนมัติทำงานโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องสั่งไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับทำงานโดยอัตโนมัติ นั้นหลักการสำคัญที่จะทำให้เรานั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือ ทำให้เป้าหมายของเรานั้นอยู่ในระดับลึกอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกอยู่ในระดับหัวใจอยู่ในระดับอารมณ์ความรู้สึกของเรา เขาคิดออกมามันอารมณ์ความรู้สึกที่จะไปสวรรค์ความรู้สึกของเราที่จะแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อยู่ในระดับนี้ให้ได้ นั้นการที่จะอยู่ระดับนี้ให้ได้ก็คือพยายามย้ายนะครับย้ายจาก จากจิตสำนึกที่เรารับรู้โดยประสาทรับรู้โดยอวัยวะภายนอกเราได้ยินได้ฟังอันนี้จิตจิตสำนึกครับจิตสำนึกนะจะเก็บเอาไว้ นั้นย้ายสิ่งต่างเหล่านี้นั้นให้กลับมาสู่ในระดับย่อยให้มาอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกวิธีที่จะย้ายจากจิตสำนึกให้อยู่จิตใต้สำนึกนะครับวิธีย้ายคือทำซ้ำบ่อยๆทำซ้ำบ่อยๆให้สิ่งนี้นั้นอยู่โดยอัตโนมัติจะทำอะไรมาแสวงหาความโปรดปรานจะทำอะไรนั้น พอจะพอมันอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกแล้วนะพี่น้องครับ มันจะสอนเราว่าไม่ต้องคิดอะไรมากครับจะทำอะไรมันก็จะบอกออกมาเลยครับว่าแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ทำเพื่อไปสวรรค์ทำเพื่อให้ได้รับผลบุญออกมาโดยอัตโนมัติ อัลฮัมดุลิลละห์ข่าวดีครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้เราได้มีการละหมาดละหมาดห้าเวลาในทุกครั้งที่เราละหมาดนะครับอัลลอฮฺอักบัรไปไหนพี่น้องครับเราไปไหนจุดประสงค์เราที่ทำละหมาด ละหมาดตั้งแต่กล่าวอัลลอฮฺอักบัรอ่านฟาติฮะห์อ่านตะชะฮุดนะครับอ่านซูเราะห์ต่างๆมีมีวิธีกรรมต่างๆไปไหนครับ ไปลิลลาฮิตะอาลาลิลลาฮิตะอาลาพี่น้องครับคำนี้คือคีย์สำคัญ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเราให้นึกอยู่ตลอดเวลาในเรื่องนี้ทำอะไรก็ลิลลาฮิตะอาลาทำซอดาเกาะห์ก็ลิลลาฮิตะอาลามาไลฟ์สดก็ลิลลาฮิตะอาลาในการที่จะแชร์ในการที่จะโพสต์ก็ลิลลาฮิตะอาลาให้สิ่งนี้ครับทำสม่ำเสมอทำซ้ำๆทำบ่อยๆคิดถึงบ่อยๆนะครับให้มีพลังละหมาดอย่าเพียงแค่ละหมาดอัลลอฮฺอักบัรแล้วก็ให้สลามโดยไม่ได้อะไร ละหมาดแล้วก็ให้ใจได้ละหมาดซึมซับละหมาดให้ออกมาว่าเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละหมาดแล้วให้พบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เพียงแค่ละหมาดแล้วไปเจอของที่หายละหมาดแล้วไปเจอเพื่อนละหมาดแล้วไปเจอไอเดียในเรื่องทำมาหากินพี่น้องครับเอาเก็บเอาไว้ไอเดียนี้ให้อยู่นอกละหมาดในละหมาดนั้นให้โฟกัสนะครับไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เจอสวรรค์ละหมาดแล้วให้เจอสวรรค์นะครับโดยอารมณ์ความรู้สึกของเราให้เจอสวรรค์เจอได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺทำแบบนี้บ่อยๆนะครับให้มีความชัดแล้วก็ให้มีความเข้มสิ่งนี้มันจะปลูกฝังอยู่ในจิตวิญญาณเราไปแล้วครับจะฝังชิปอยู่ในร่างกายอยู่ในจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกนะครับเป็นกลไกสำคัญที่จะผลักดันให้คนคนหนึ่งนั้นทำอะไรก็ตามนะครับทำเพราะว่าจิตใต้สำนึกทำโดยอัตโนมัติเรากินเราเดินเราขับรถครับทำโดยจิตใต้สำนึกครับจิตใต้สำนึกทำงานโดยอัตโนมัติไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากนั้นคำถามโจทย์สิ่งที่จะทำให้เรามีความชัดในการตั้งเป้าหมายชัดในการตั้งเป้าหมายเป้าหมายของเราใช่อยู่แล้วครับไปสวรรค์แต่ปัญหาคือขาดความชัดทำให้ชัดโดยการทำซ้ำบ่อยๆทำซ้ำบ่อยๆครับทำเพื่ออัลลอฮ์ทำเพื่อเพื่ออัลลอฮ์ทำในจงในระดับที่ว่าเป็นความเคยชินโดยเกิดเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติครับกินก็เพื่ออัลลอฮ์ละหมาดก็เพื่ออัลลอฮ์ ครับซอดาเกาะห์ก็เพื่ออัลลอฮ์อะไรก็เพื่ออัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเหมือนกับการที่ขับรถการถีบจักรยานนะครับไม่ต้องบอกครับว่าทำยังไงไม่ต้องว่ายน้ำไม่ต้องทฤษฎีมากทฤษฎีเป็นเพียงแค่จิตสำนึกนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาครับโดยความโดยอัตโนมัติแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นจิตใต้สำนึกนั้นฝังเป้าหมายให้ชัดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อสวรรค์นั้นให้อยู่ในระดับลึกจิตใต้สำนึกพี่น้องครับมันจะสิ่งที่ทำให้เราทำความดีอย่างง่ายมีพลังมีแรงบันดาลใจมีความสุขมีความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์พี่น้องครับคลิปวันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ที่กระชับนะครับเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างกับวิถีชีวิตของเราอาจจะพูดในเชิงจิตวิทยานิดหนึ่งแต่เป็นสิ่งที่มันมันมีความสำคัญนะครับกับความเข้าใจของเรากับสิ่งที่จะทำให้เรานั้นเกิดความแตกต่างทำให้เรานั้นได้รับเป้าหมายของเราที่แท้จริงนั่นคือลิลลาฮิตะอาลาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้ได้สวรรค์นั้นทำให้นี้ให้ชัดเรามีอยู่แล้วใช่พี่น้องครับเรามีอยู่แล้วเป้าหมายของเรานั้นเพื่ออัลลอฮ์เพื่อสวรรค์แต่สิ่งที่ขาดไปคือเพื่อให้ชัดนั้นจะให้มันให้ชัดก็คือทำบ่อยๆทำจนกระทั่งว่าให้ย้ายจากสิ่งที่อยู่ในจิต จิตสำนึกของเรานะครับให้อยู่ เป็นจิตใต้สำนึกที่จิตสำนึกที่เป็นวิธีการเป็นทฤษฎีให้มาเป็นอารมณ์ความรู้สึกนะครับฝังอยู่ในจิตสำนึกเรา จิตสำนึกฝังก็คือทำโดยอัตโนมัติละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอะไรก็ตามเพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺนั่นคือการฝังความอิคลาสให้อยู่ในระดับจิตใต้สำนึกคือสิ่งที่ฝากไว้ในวันนี้ครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณคุณมาเรียมอิสมาเอลนะครับขอบคุณครับหัวใจสิตักวานะครับขอบคุณคุณกาสมินินะครับอีกหลายๆท่านที่มาอยู่ร่วมกันครับคุณธาดาทรัพย์ทวีครับแฟนพันธุ์แท้เรานะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ให้ความอิคลาสของเราทุกคนครับอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกครับ